สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ มาพ้อมาพบกันทางช่องไทยสีเกตชาแนล คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ค้นหางานใหม่อีกแล้ว จังไดจังว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งหางานใหม่ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ร้องเพลงแล้วบ่ หลายคนเพิ่นก็สิเบิ่งหัวข้อปึ๊บตั้งคำถามปั๊บ แล้วก็พิมพ์คำคอมเมนต์มาหัวข้ออย่างนั้นหัวข้ออย่างนี้ตั้งหัวข้ออย่างนั้นตั้งหัวข้ออย่างนี้ บางคนเบิ่งแต่หัวข้อครับ บ่ได้ฟังคำอธิบายด้านใน เว้าง่ายๆเป็นความคิดที่สั้น เป็นคนคิดสั้นบ่ได้คิดยาว ดังนั้นครับมาเบิ่งคลิปนี้ครับ อธิบายให้ฟัง การที่ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหางานใหม่ นั่นคือผลงานเพลงใหม่ๆ ที่สิเอาไปเต้ยให้พี่ให้น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ฟังหน้าเวที เฉพาะเพลงขึ้นโชว์ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในโชว์ ในช่วงโชว์ก็ต่างหาก ในช่วงลำเรื่องก็ต่างหาก เฮาสิได้เห็นว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่จะเป็นคนไม่หยุดพัฒนา เป็นคนอยู่ซื่อๆบ่เป็น อยู่ซื่อๆอยู่เฉยๆเฉพาะตอนเจ็บป่วยแค่นั้นครับ พี่น้องสังเกตบ่ ทุกที่คือเวทีของนาง บ่ว่าหน้าร้านสะดวกซื้อบ่ว่าในร้านสะดวกซื้อในร้านอาหารต่างๆ แทบทุกอิริยาบถยกเว้นนอนหลับ สิบ่ได้ร้องเพลง นั่นคือตัวตนของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สมกับที่ฮักในเสียงเพลงฮักในการร้องเพลง ดังนั้นคนที่ฮักในการร้องเพลงกะบ่ได้หยุดอยู่ซื่อๆ ต้องค้นหาบทเพลงใหม่ๆ ที่กำลังเป็นกระแสนิยม หรือไม่เป็นเพลงที่บ่มีไผร้องมาก่อน บ่มีไผนำไปเต้ยมาก่อน เป็นเพลงที่ไม่คุ้นหูสำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ โดยเฉพาะแฟนเพลงแฟนคลับของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่สิบ่เคยเห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้มาก่อน อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็จะไปค้นหามา ว่าเพลงนี้นี่เป็นเพลง เอ่อ กำลังเป็นกระแสหรือไม่ คนฟังสิเป็นจังใด โดยเฉพาะเรื่องของกลอนร้องกลอนลำ นี่คือสิ่งที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสนใจ เพราะโตตนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นธิดาลำเพลิน สิไปร้องแต่อินดี้ก็บ่แม่น มันต้องหาเพลงที่ผสมผสาน เฮาสิเห็นว่าเพลงใหม่ๆ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมักจะนำมาร้อง แล้วเป็นเพลงที่หลายคนบ่ฮู้จักก็มี ไผเป็นคนร้อง แล้วก็นำไปเบิ่งว่าไผฮ้อง เว้าง่ายๆ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่จะทำการบ้านตลอดเวลา กลับมาบ้านมาพักมาเซา ไลฟ์สดก็มีแต่ร้องเพลงให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ฟัง กลอนนั่นกลอนนี่ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็อยากเห็นขึ้นร้องบนเวทีใหญ่ หลายคนก็เชียร์ เชียร์ว่าให้ร้องเอาขึ้นไปร้องบนเวทีใหญ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การเลือกร้องเพลงของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่จะขึ้นเอาไปบนเวทีใหญ่ เลือกเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ จังไดจังว่าจังซั่น เมื่อมีลิขสิทธิ์ YouTube จะ เอ่อ ทางช่องหลักช่องใหญ่ ช่องเครือข่ายหรือช่องอื่นๆจะไม่สามารถเปิดเสียงได้ การที่ร้องเพลงแล้วเปิดเสียงบ่ได้ มันก็เป็นจังไดครับ เป็นใบ้ บ่ได้รับความสนใจ ไม่ได้รับการโปรโมท การเลือกเพลงก็สำคัญครับ เฮาสิเห็นได้ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงอยู่บ้าน จะคัดเพลงที่ร้อง พ่อเอกสิคอยเบิ่ง มันติดบ่ติด เพื่อให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำฟังแล้วมันบ่สะดุด หลายผู้หลายคนบ่เข้าใจ เออ ทำไมต้องตัดอันนั้น ทำไมต้องตัดอันนี้ อืม คือบ่ปล่อยให้มันยาว ปล่อยให้มันจบเพลง อยากฟังจบเพลง อยากฟังจบเพลง เฮ็ดจั่งใดครับ ไปเบิ่งหน้าเวที แม่นบ่ นั่นคือการอยากจะฟังจบเพลง อยากจะได้อรรถรส สำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ การเรียนรู้ การฝึกฝน การพัฒนานี่ จะมีอยู่ในโตของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่แรกเริ่ม พัฒนาโตตั้งแต่แรกเริ่ม แรกเข้ามาใหม่ๆ ตั้งแต่เกิบส้นย่องหรือว่าเกิบส้นสูงก็ยังย่างบ่ถนัดแม่นบ่ครับ มาเรียนรู้มาฝึกฝนใหม่ การก้าวเดิน ย่างไปหม่องนี้ ย่างไปหม่องหั้น ย่างแบบใดให้มันสง่าผ่าเผย ร้องเพลง ก็มีพ่อยุทธให้คำแนะนำและครู และพี่ๆแม่ๆในวงให้คำแนะนำ บ่แม่นว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเอาแต่ร้องอย่างเดียวเด้ พ่อครูแม่ครูในวง เพิ่นก็ซอยเบิงซอยแยง การร้องคีย์นี้โดยอย่างพ่อยุทธอย่างพ่อคำมอดจังซี่เนาะ เพิ่นก็ผ่านการประกวดร้องเพลง พ่อคำมอดก็คร่ำหวอดในวงการ พ่อยุทธก็คร่ำหวอดในวงการ คนอื่นๆก็คร่ำหวอดในวงการ ฟังเพลงมาเยอะ ก็สามารถแนะนำอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้ แนะนำนักดนตรีได้ว่าต้องลดคีย์อย่างนี้ ต้องเพิ่มคีย์อย่างนี้ เห็นบ่ครับ ถือว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ หางานใหม่ๆ เพื่อตอบสนองให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ฟัง เอาสำหรับคลิปนี้ฝากตอนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยง สบายดีครับผม